ก่อนจะถึงชั่วโมงออนไลน์ เราก็มักจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้อยู่เสมอ
นี่เธอวันนี้ไม่เรียนออนไลน์หรอจะ4 โมงแล้วนะ
ฉันจะไปเอามือถือก่อน
โอเค
อ้าวโทรศัพท์หาย โอ้ยมันหายไปไหนวะ วันนี้ไม่ต้องเรียนอะไรมั้ง ถ้าจะลำบากอย่างนี้ไม่ต้องเรียนได้ดีไหม ไม่อีกแล้วนะพวกเธอ มันต้องไปโรงเรียนมาแล้ว
ไม่เอาหนูจะเล่นเกม
จะดีแค่ไหนหากเด็กๆทุกคนได้เรียนออนไลน์อย่างทั่วถึง
You don't
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
หนูอยากเล่นออนไลน์ค่ะ แต่ว่าไม่มีมือถือ
มีมือถือก็ไม่พอ น้องก็ต้องใช้เอาไปเรียนออนไลน์
หนูอยากเรียนออนไลน์แต่ไม่มีมือถือค่ะ
Is honey that your face.
สพป.สงขลาเขต 2 เชิญร่วมโครงการระดมทุนร่วมเทใจจัดหาอุปกรณ์ออนไลน์เพื่อน้อง ขอเชิญร่วมบริจาคสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ PC แท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสภาพดีพร้อมใช้งาน และร่วมบริจาคเงินสดเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนออนไลน์ บริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ชื่อบัญชี โครงการอุปกรณ์ออนไลน์เพื่อน้อง บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชี 902-077-0861 และบริจาคโดยตรงได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต 2 เลขที่ 2 ถนนสาครมงคล ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 90110 สอบถามโทร 089-924-3478 คุณวิมลลักษณ์ชีววิจิตรกุล และ 089-657-5010 คุณสุวรรณี ก้องสุวรรณคีรี โครงการระดมทุนร่วมเทใจจัดหาอุปกรณ์ออนไลน์เพื่อน้อง รวดเร็วโปร่งใส ใส่ใจบริการ มีมาตรฐานสานฝันสู่ความเป็นเลิศ โอ้ โอ้ แย่ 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 มาแล้วลูก อุปกรณ์การเรียนออนไลน์ที่หนูอยากได้ใช่ไหม โอ้ยังขาดอุปกรณ์เรียนออนไลน์กันใช่ไหมลูก พร้อมกันหรือยัง วัยรุ่นออนไลน์ ไปรับบริจาคด้วยกัน อ่ะ วัยรุ่นจัดมา มาแล้วลูกจ๋าคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ สมาร์ทโฟนใช้เรียนออนไลน์ระดมทุนช่วยกันจัดหา มาแล้วลูกจ๋าคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ สมาร์ทโฟนใช้เรียนออนไลน์ระดมทุนช่วยกันจัดหาสปภ.สงขลาเขต 2 จัดหาร่วมบริจาคกันเพื่อวันข้างหน้า สมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์สภาพดีดังว่า เทใจจัดหาอุปกรณ์เพื่อน้อง ไม่มีอุปกรณ์กำลังใจอย่าได้หมด บริจาคเงินสดผ่านบัญชีได้ ระดมทุนหรืออุปกรณ์ให้เด็กได้เรียนออนไลน์ บริจาคกันได้ เชิญชวนช่วยกัน มาแล้วลูกจ๋าคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ สมาร์ทโฟนใช้เรียนออนไลน์
ผมอยากเรียนออนไลน์ครับ ขอบคุณครับ
มาแล้วลูกจ๋าคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ สมาร์ทโฟนใช้เรียนออนไลน์ระดมทุนช่วยกันจัดหา เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์ เงินสดก็ได้ชุดเรียน